โกรธตรงประคิววะ ตรงประคิวโกรธถ้าตรงประลูกลอตามมือ ไปหลังนู่นละ นี่ก็เรียกว่าราชาทรัพย์ทรงประคิววะทีนี้อวัยวะส่วนต่างๆของเราในร่างกายนี่ อ่า ก็มีราชาทรัพย์อยู่เหมือนกันเช่นว่าปากขึ้นไหวได้ปากประแดง ปากกันประโอด ตามูกันหน่วยมูประดุมอ่ามูประนาทึกตานานาปากกันหน่วยหน้าปากประนาลาดตาตาละประเลน ตาประเนตตาเมื่อหน่วยประแควก ประครุบไม่ใช่ เมื่อนประคอนตาพุงหน่วยพุงประนาพี่ตาเตียวอันนั้นพระองค์กระจาด ตาขี้มันละประมูลละเปียกโอ้แล้วครานี้บ้ากันไปแล้ว ราชาทรัพย์เปรตประมูลละเปียก ทีนี้ฉันอยากจะคุยกับพี่ทั้งสองว่าเรียนวิชาอะไรที่ดีที่สุดในโลกนี้อ่ะ พี่โคมตอบได้ไหม คือปันนี้ครับน้องโนชาติที่เคารพครับ วิชาในโลกนี้ไม่มีวิชาอะไรที่ยอดที่สุด แล้วไม่มีวิชาอะไรที่เลวที่สุดครับนั่นแหละ วิชาแต่ละวิชามันยอมจะมีความหมายของมันมันต่างปี ฮะ ไม่ต้องเรียนมากนี่คือหมายความว่าเราเรียนสักอย่างเดียวกับพ่อนี่ ผมนี่ชอบคำบาทิตของสุนทรภู่กับสุนทรภู่ว่าไว้ยังไง แต่ว่าอันวิชาเรียนสักอย่างเดียวแต่เจียวจานเติด แล้วคงเกิดพ้นรู้สิ่งใดคอยรู้เป็นครูคน คือไม่ความว่าทำอะไรให้เลิศเปือนนี่ ฮะเช่นว่าเราเป็นนักมวยต้อยหนาเปือนต้อยหยอดเปือนต้อยหนาตุกตีอ้อยมันเข้าใจแล้วดังจริงๆหยอดจริงๆครับ ถ้าเป็นนักร้องก็ร้องให้ดังว่าเปือนร้องให้ดีว่าเปือนให้ประชาชนยอมรับให้มีผลงานอ้อยเหมือนซ่ายันอ้อยเหมือนหยอดรักอ้อยเหมือนผมพวก เออถ้าเป็นเอกก็เอกได้มากว่าเปือนได้ตายก่อนเปือนอ๋อ ไปอย่างนู้นแหละ อืม ฉันต้องพูดว่ากล่าวกระหม่อมยกมือขึ้นห้านิ้วยกนิ้วขึ้นห้านิ้วปะนี้แต่ละนิ้วมีความหมายไหมครับเจ้าใจ มันมีความหมายทุกนิ้วแต่นิ้วที่มีความหมายว่าเปือนกูคือว่าแม่มือใส่อะเวลาจำน้ำคล้องได้จับลายมืออ๋อ ปลำได้จำน้ำได้อยู่ปะนั้นนะ อ่านิ้วห้านิ้วมีความหมายแต่ถ้าเรากำมาเป็นมัดนี่แหละครับมันจะเป็นพลังที่สูงส่งครับ นั่นแหละครับเราเรียนสักอย่างพอไม่ต้องเรียนได้มาก วิชาที่สำคัญในโลกนี้มันมีสองลักษณะใหญ่ๆครับ มีสองลักษณะใหญ่ๆคืออะไรบ้าง วิชาที่ใช้คำพูดครับ และก็วิชาที่ใช้กำลัง นี่คือสองลักษณะ ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่นสมัยหนึ่ง องค์พระมหากษัตริย์ของคนไทยคือพ่อขุนรามคำแหง พระองค์ทรงเผยแพร่อาณาจักรอันกว้างใหญ่ไพศาลโดยการใช้กำลัง บ้านเมืองไหนจะมาอยู่ในอำนาจของพระองค์พระองค์กรีธาทัพจับดาบขึ้นลั่งจางลั่งมาไปจัดการปราบได้รับกาบ ไอ้นี้ทำด้วยกำลัง นะอีกอย่างหนึ่งคือทำด้วยคำพูดวิชาเกี่ยวคำพูด สมัยหนึ่งองค์พระยาลิไตกษัตริย์ขององค์ของเจ้าไตเผยแพร่อาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลโดยใช้คำพูดกับเหตุผล อ่านั่นแหละครับ นี่คือคำพูดครับอ๋องั้นเหรอครับนั่นแหละ เช่นสมมติว่าเรามีเตดินแบบนี้ครับเตดินลอยไหล ถ้าเราปลูกแต่ปาล์มอย่างเดียวเราได้เป็นเจ้าแก่ต้วนปาล์ม ถ้าเราปลูกกาแฟอย่างเดียวได้เป็นเจ้าแก่ต้วนกาแฟ ใหญ่เหมือนแม่ตาผม ทำไมอ่ะ อ๋อแม่ตาผมนานดูเลยมีที่ต้องหลายปลูกเต็มหมด แต่ว่าคนทิ้งคนทิ้งคนทิ้งกันคนละอย่างกันขี้มินว่าอ้อมดีปรีว่าเตรียมปลูกปีหลอกก็ขี้ปลาน้ำเต้าทิ้งยางทิ้งยางทิ้งตอนทิ้งตอนแต่เวลาใกล้ไม่ได้ใกล้ได้ทิ้งเดียว อะไร อ่ามันเข้าตำหน้าที่เรียกว่ามันแค่เจ้าตีแล้วว่ายังไง ว่ามีตีซ่องรายควักควายริมเรือนกระตากควายริมเรือนตากเปลี่ยนก้อนเปือนกูตากก้อนใครเม็ดตรงนี้ดินดีกะตีปลูกหัวเล็ดไอ้นี่จุเม็ดกระซ้ำคอต่อกันนี่ว่ามันล่ากูเอามาแต่ก่อนปลูกไว้เตี้ยก่อนโอ้มันเจ้าแม่กันไอ้นี่จะปลูกมันตู่จอทุกวันปลูกขึ้นในปั่นแล้วกับตอนหล่อก็ไอ้นี่เครือหึ้นไอ้นี่เครือหล่นย่างลาช่องตนก็ปลูกไว้ริมโบมักหมายไล่ทิ้งกันตามตนช่องทิ้งไอ้นี่ว่ากิ้งปลูกให้ป่อหัวหล่อมักหมายกายกองรถน้ำจากบ่อมาตุกย่างชูจอ แต่ไม่ได้ใกล้เลยทิ้งเดียว อ๋อ เต็มหมดแต่ไม่ได้ใกล้เลยฉันแต่แกปลูกจักปลูกดีปลีทั้งเป้ทั้งร่องหลายก็ได้ใกล้ดีปลีนะอ่านะ ทีนี้พอเต้านู่นเรื่องหนึ่งเหล่าเป็นไงราชาเลี้ยงสัตว์ ซึ่งละตัวทิ้งตัวเป้ของแกนอกตรงว่าจุกยังนอกเก้ายังนอกเอียงยังฮะนะแต่ไม่ได้ใกล้ได้เหมือนกัน พอเต้าผมว่าเนี่ยบรรดาเลี้ยงสัตว์จัดว่าดีแน่หรือกันสิ่งแสเป็นเกษตรยุคไม่ไก่ชนหนึ่งตัวไอ้นี่ด้วยไวมันชนกับไฟและแปรมาทุกทีตอนกี้มินเอาให้กินเคยเคยเคยจนปั่นใหญ่กับเปือนไม่อ้อนตีไอ้นี่นอกเข้านักก้องเราก็มีตัวนี้เที่ยงดีมันกันขุกกุกรูไอ้นี่นอกกุมกะโยตีลังบานเดือนมืดทุกวันมันกันให้คนรู้ เป็นนกคุ้มและที่มันเฉิดชูให้อยู่กันเองแล้วกินเก่งทุกวันนกกรงหัวจุกเราเลี้ยงมากินกล้วยน้ำว่ากะก้อนเทปลาจันไอ้นี่ปลากัดกินนอนน้ำทุกวันเอาให้กันไม่ทันแต่ไม่ได้ใกล้เลยตัวเดียวอ๋อ มันมากซะเปล่าๆนั่นนะ แต่ถ้าหากว่าเราเรียนวิชาดีทั้งหมดดีหมดไม่ได้ครับ มันก้าวทำนองว่ามีวิชารอบหัวแต่ป่าตัวไม่รอด เพราะฉะนั้นเจ้าใจสมควรจะตัดสินปัจจัยเรียนแต่สักสำนักนึงนั่นนะ ฉันต่อเดียวไปพบกับผู้ที่มีความชำนาญวิชาเพลงดาบเรียนแต่เพลงดาบเอาไว้ชนะเปือนให้เหลือเปือนอ่าปนั้นนะครับเข้าใจไหมครับที่ผมพูดเข้าใจครับถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะ พบอาจารย์ที่ไหนสำนักที่ไหนเราเรียนที่นั่นกลับกลับไปเลยครับ เราตัดสินใจเราต้องไป หน้าตาครูนะพี่นะ เมื่อตัดสินไปเราไปสืบสำนักครูเพื่อมุ่งสู่สถานการศึกษา นำโคมจามจ้องปีคลีคลาไปถึงศาลาประโยคี มาตอนตีสองเลย มาตอนตีสองเลย มาบุตรมาผิดมายืนไปแค่หน้าสำนัก มาบุตรมาผิดมายืนพินิจแค่หน้าสำนักไม่กล้าทัก เพราะไม่รู้ว่าวัดของตาหรือสี พยายามพิจารณาดูในครูไม่มีเหลืออยู่ที่รูปปั้น ที่ลานดิน เอ นี่ต้องเป็นสำนักของท่านอาจารย์แน่ๆ มีแต่กุฏิแต่ไม่เห็นท่านอาจารย์ แล้วก็ลานเตียนแสดงเห็นว่าคนเหยียบย่ำใช้กันอยู่ นะครับ แต่ว่าไม่มีเจ้าสำนัก อันเจ้าว่ารูปปั้นใช่ไหมครับใช่รูปปั้น มีแต่รูปปั้น ช่องใช่ว่าท่านอาจารย์ไปฝึกวิชาหรือไปไปบำเพ็ญคิดก็ไม่แน่ครับเจ้าใจครับทำไมครับลองลองรับสั่งเรียกแลดิครับเออท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์ อยู่บริเวณนี้หรือเปล่าฮะผมราชโอรสนครศรีประชานุศาสตร์ต้องการจะมาคุยกับท่านอาจารย์ด้วยท่านอาจารย์อยู่หรือเปล่าฮะ ไม่ได้ยินเสียงขานตอบเลย อาจารย์ โยไม่ละครับเจ้าใจหนูพระได้นครที่ประชาต้องการพบกับเออโยไม่แล้ว อยู่ไว้ละ จนอย่าดังขึ้นตะปอ อาจารย์เออ คนอาใจมาเลย มาอุ้งข้าวตา ก็ไม่ต้องแกงนี่ตอม อาจารย์ รูปัน รูปันเออ อาจารย์ไปไหนละ อู้ โอ้ อย่าไปแล่งกับรูปันแต่พอมันนี่แล่งได้พลื้ลมวัดตู้ วัดตู้เว้นวิทยุแล่งได้ วิทยุนก็ต้องมาแต่ต้านี่ แล้วต้านี่มันรถไฟอยู่ไปอ่ะเออ มันอย่างไรวิทยุล่ะ ต่ำเต้า นายรูปันนะ เราเล่นกับต้องคนนายรูปันนะรูปันทุกทิกทุกทิก เอ้นี่ดื้อใครนี่เอ้ รูปันเอ้ รูปันเอ้ นันนานันนานันนา นันนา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  นันนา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  นันนานันนานันนา มาแต่ในธุระไรกันลาที่มาที่มาที่นี่บอกที่บอกที่เถิดนา มาไทยลาบอกให้เข้าใจ หา ลาลีลาลีลาลีลา ลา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  ตันตันตันตาดาดาตันตันตันตาดาดานานี่นานานี่นานา นานี่นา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 นี่นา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 เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะพี่ชามครับ ดูมันว่ารูปปั้นดิ้นได้นะเมื่อกี้ เออถ้าว่าเต้นรำกับพอนี่เดียวกูแลแต่ใคร เออว่าตาลายยาเข้า มันปั้นปลื้ม ดูมันเต้นรำกับพี่ใช่ไหม น้อยๆลองติดต่อทักทีก่อนดิพอ ขี้คลานแล้วแหละ ลองติดต่อที่ที่ว่าขี้คลานด้วย เออก็อย่าติดต่อมากันนั้นไม่กูติดต่อแล้ว ว่ายอมไหมข้องกูจอบนี่ แน่นอนแล้ว หัวคำเชิญครูไม่รู้เนื้อกล่าวเกษา เอาแล้วเล่นลิเกพากันแล้ว หัวคำเชิญครู ละมาอยู่เนื้อกล่าวเกษา ราชครูราชครูของน้องมาแล้วลอยล้องกันในเข้ามา น้อยหน่อยน้อยน้อยเออน้อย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  นอกนอกบินลาดง โอ้ว่านอกนอกบินลาดงอย่าปล่อยให้พี่ลงมากินแต่น้ำตา น้อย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 เออน้อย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 เออน้อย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  น้อยน้อยน้อยแจวแจวแววเสียงสามีแจวแจวใจแววเสียงสามีมาที่นี้จากแต่ไหนกันมา บอกแล้วว่าเรามาไกลเด้อบอกแล้วว่าเรามาไกลมาจากไหนจากเมืองศรีประชา น้อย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 เอ้ย น้อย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 เอ้ยน้อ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 ยเอ้ย อืมโอ้แน่นอนแล้วท่านอาจารย์ โถท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ตัวจริงผมมีตาแต่หามีแววไม่ผมกราบขออภัยครับท่านอาจารย์นะท่านอาจารย์ครับมาเจอของดีแล้วแต่ผมไม่รู้จัก คุยกับผมหน่อยนะครับท่านอาจารย์คุยเถอะครับ ผม นุสิตเอ่อนุศาสตร์นะมาจากเมืองศรีประชา ว่าพลางว่าพลางเนียนมาทางน้องอย่าว่าแล้วจะพอ กูอาดอยู่เลยเด้ ว่าพลางว่าพลางเนียนมาทางน้องพี่จะขอร้องกับน้องจินตรา เอ้นาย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  น้องรักตารักมาเป็นแควนปีน้องรักตารักเป็นแควนปีห่านคืนนี้ใจแค่น้องละไม่มา ลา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 บาเฮที่มามึงกาดุนโตมากูกล้ากล้าเดี๋ยวกัน ขับครูนี่กาดุนนี่กูปอมึงนะพวกแม่มึงนะ อย่าล็อกเล็กนะ เวทนาจึงแม่กูไม่รู้ใส่เอาคนกาดุนเหรอ แม่มึงมึงทำเต้าออกมาเองกูบายโยกับแม่มึงนุกๆนี่อืมแล้วแกเบลอดัง นั่งให้เรียบร้อยที่นุชใจก็คุยกับอาจารย์อะไรเขา ท่านอาจารย์ครับคุยกับผมหน่อยเถอะ นายนาย ทีนี้เหรอครับ ไอ้ร้อยพันพื้นลาวเครียดคลักก็คลักกับพันพื้นลาวพอ ไอ้นี่รุ่นนี้ก็เพิ่งส่งมาแล้วมันว่าเทียนคีย์บอร์ดอ๋อ กูเพิ่งรู้นี่กันแล้ว แล้วแล้วถึงไอ้ตัวตีนั่นลิเกพากับปอมึงติดตื้อจื้อปลึงกึ่งตึงปลื้อละนุ้ย ผมจื้อติดตื้อปลึงกึ่งตึงจามครับอ๋อ เฮ้ยติดกันแล้วติดกันแล้ว ไม่ชานี่ก็พอนั้น อ๋อมึงมึงมึงจื้อจามเมื่อนุ้ย ครับแล้วถึงคนหลังมึงติดตื้อจื้อตึงกลึงกึ่งตึงปลื้อนุ้ย ผมเจอโกมครับเป็นผู้ติดตามโอรสหนุราชเช่นกันเลยครับมึงเจอปลิดปลึงกึ่งตึงปลึงตึงโกมมันนุ้ยอ๋ออย่าใจปลิดปลึงตึงก็ไม่ได้ ชื่อแต่โกมช่วยช่วยพ่อไม่ต้องใจจุดปลิดตึงตึงไปไหม มัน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 ติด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 ปากนี่ติดตื้อหรอก อ๋อท่านอาจารย์จะจะใจหน่อย ผมขอฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านกับท่านอาจารย์ด้วยท่านอาจารย์พอที่จะให้ผมได้ศึกษาบ้างไหมครับ เรื่องอะไรไม่ทราบครับมาอยู่กับพอที่นี้ศึกษาต่างๆเวทมนต์ต่างๆไสยศาสตร์เลยลูกทางไสยศาสตร์นานๆเลยลูก แต่ต่างเวทมนต์ตื้อปลิงกึ่งตึงซ่าหน่อย อ๋อทางเวทมนต์คาถานานๆเลยลูก มันดีอะไรบ้างดีในทางเรียกจะจิ้งจ้าลาสัตว์มาเป็นปปปตื้อได้หมดลูก อ๋อเรียกสัตว์มาเป็นพรรคพวกได้หมดนั่นนั่นเลยลูกอืม เรียกตื้อได้หมดเลยอ๋อ ตั้งแต่ตัวเล็กถึงตัวใหญ่ตั้งแต่ตั้งแต่ตัวจานิดเล็กถึงตัวปริดปลึงกึ่งตึงใหญ่หน่อยอ๋อ เออไม่เห็นบ้านเราพอถึงหน้าหน้าก็เรียกนกกันนกไรอะพอนกเขาไปปลึงกึ่งตึงวักตาย ใส่ก็ไปพุทธปลึงกึ่งตึงวักเข้าไปขันนุ ถึงเขาคลุยมาตำปลุดตุ๊ดตุ๊ดตุยตุยหายก็ตา นั่นแหละก็เรียกสัตว์เขา อ่าเรียกได้ทุกจัดถึงนิดโลกครับ ดีแล้วครับท่านอาจารย์ ผมแน่ใจแล้วว่าจะต้องศึกษาวิชาอยู่กับท่านอาจารย์ที่นี่ เพราะในป่าดงดิบท่านอาจารย์มาอยู่เพียงคนเดียวท่านอยู่ได้อย่างปลอดภัย ทั้งๆที่มีสิงสาราสัตว์ที่ดุร้ายมากมายท่านปลอดภัยนี่แสดงเห็นว่าท่านเก่งมาก ผมยอมเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์แล้ว ดีๆเลยลูก เรียกชิงชาดาทัดไม่ความมาครบหกเดือนปะปะนี้ปีปีปีรู้ได้ลูกครบหกเดือนทดลองได้เรียกสัตว์ได้เรียกสัตว์ได้บรรดาเสือทิ้งกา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 ติ้งแดงเอออืม กระติ้งแดงเรียกได้กูที่ขวดที่ต้องบาท กาดุนกันกูแหละ มาอยู่กับฤาษีนี่ไม่รู้เจอเพื่อท่านอาจารย์ชื่อไงเนี่ยพอพอชื่อโยคีตึงกึดลูก โยคีตึงกึดตึงกึดลูก โรยตายชื่อตึงกึด ว่าอะไรอย่างนี้ก็อย่าเรียนอยู่วะ ว่าไงได้จักตัวหนังปลึดตุยกันอยู่ เวทหน้าจังกูแหละ จะโยกับพอที่นี่นะนุ้ยครับ ต่อต่อเดียวก้าวไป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 ตึยอาบปลึงกึ่งตึงน้ำนะนุ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วต่อเดียวตึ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  อืมกินข้าวปลอมปอเอาแล้วจนกินข้าววันเย็นขันเนอะกูกูเหนื่อยกูละลูกเอาได้แรงออกกูแล้วรหัส ก่อนก่อนแต่กินกินกินตึตึตึงกึ่งกึ่งกึ่งตึงก้าวไอ้ลูกนี่ลาลาลาวดองยาเตื้อที่แบตตัวตัวตัวย่างลูก จ้าจ้าเรินอาอาตึตึ อาหารเออ พอต้องช่วยมันช่วยฉันกูแหละ อืม พอไปจะลูกไปอาบน้ำอาบจะตาจะก่อนเดี๋ยวกินข้าวลูกครับท่านอาจารย์ขอบคุณมากครับ แล้วมึงอะลูกงานเรียนมึงไอ้จำนี่แหละปลื้อคุยไม่เรียนไอ้ปึ๊ดจะปลึงกึ่งตึงที่เออ โยโย่ครับตุ๊ดตุ๊ดพอตุ๊ดตุ๊ดคือตุ๊ดคือตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อืมมาลูกมามึงอยู่ใต้กุดกู ปอบกันแล้วและกุดไรกับเราหนาว หน้าแหลกกันอยู่ที่นี่ งอตัดสินใจศึกษาในทางไสยเวท มาสิ่งวิเศษมากมาย ที่เธอได้ศึกษา เรียนสิ่งวิเศษเมตเวทมนต์เกิดพ้นกับสัตว์ป่าจะตั้งบุตรพระราชา มาโยวัตตาโยคี เราจะสมมติว่าดินแดนถิ่นนี้เป็นดินแดนของชาวยักษ์ชาวมาร พวกยักษ์พวกมารเป็นพวกที่ไม่มีธรรมะ ไม่มีเหตุผลสิ่งที่จะตัดสินกันก็คือกำลัง ผู้มีกำลังสูงสุดถือว่าเป็นเจ้านครลับตะวัน ชื่อยักษ์นิลกัน วันนี้ยักษ์นิลกันเรียกลูกชายนิลการขึ้นมาพบ ปรึกษาหารือกันด้วยสาระอันใดติดตามฟังต่อไปครับ หลับตะวันนั้นตะพานนิมานตะมินคลองธานินสูงซักเขาเรียกว่าจอมยักษ์ซา การสงครามนำกระเดืองพอนิเปลืองปรีชาทั่วโลกาคนก็มั่วไปทั่วทิศ อินพรหมยมนาหรือวนาคราชออกถือคัดขยัด ออกชื่อมันกลัวโนไปตัวคณิต ไม่ชาติไหนใครกล้ามาต่อริดทั่วทุกทิศเขายกย่อ ว่าพอนี่ยอดยักษ์ ออตัวร่างชะแรแกชราหน่อยนะ อูตามัว แต่ร่างชะแรแกชรานิ้วตามัวพอจึงกลัวสูญเสียหน่อยนะถึงหยดซัก อยากให้เธอเดินทางจากเมืองยักษ์บากปักไปสืบข้าวเรื่องราวมัน เออนี่ ไอ้นี่ละการเอ้ย ครับคุณพ่อ เวลานี้พ่ออายุย่างเข้าสู่สามพันกว่าปีแล้วนะลูกนะ พอย้อนไปถึงอดีตมันหลายชั่วจังหวะชีวิตของสัตว์โลกแต่เราพวกยักษ์พวกมารมันอยู่ยาวนานกันเป็นพิเศษ และพ่อได้สร้างชื่อเสียงเกียรติประวัติไว้กับนครลับตะวันไว้อย่างมากมาย สวรรค์หรือว่าบาดาลเมืองนรกเนี่ยทั้งโลกเนี่ยย่อมรู้ รู้ชีรู้รู้ทุกชีวิตว่าพ่อยักษ์นิลกันเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะ ครับผมดีใจมากนะคุณพ่อ ที่ได้เป็นลูกของพ่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังอืม <laughs> มึงดีใจอย่างเดียวไม่พอสิลูก มึงจะต้องมีกำลังใจเพื่อสืบทอดยศถาบรรดาศักดิ์ยศของยักษ์ให้มันระบือลือนามอีกต่อไปสิลูกกูคิดว่าไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยจะให้นิลการขึ้นครองราชย์เป็นจอมยักษ์ผู้ยิ่งใหญ่แต่การที่เราจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่นั้นเราต้องให้ได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเขา เราต้องแสดงฝีมือความสามารถให้เขาเห็นไอ้นิลการครับผม มึงเดินทางจากเมืองวันนี้ลูกไปไหนฮะพ่อไปทุกสถานที่ นะไปพบใครที่ไหนก็ไม่ว่าถามเขาดู ถามว่ารู้จักยักษ์นิลกันไหมถ้าหากมันรู้จักพ่อถ้ารู้จักมันคือพรรคพวกของเรา แต่ถ้าหากมันบอกไม่รู้จักถ้าไม่รู้จัก ไม้กระบองมึงหนักเท่าไหร่สิบตันครับพ่อควาดกระบาลมาเลยแนะนำมัน เขียนชื่อพ่อลงของมึงบนลงบนไม้กระบองแล้วก็ตีแหลกละเอียดวันนี้แหละคือยักษ์นิลกัน เมื่อทุกสถานที่ยอมรับกลับมาพ่อ พ่อจะให้ครองเมืองครับพ่อผมไปก่อนนะอย่าลืมชื่อเสียงและความยิ่งใหญ่จำไว้ครับพ่อครับ มาดีใจนักมันมาพักอยู่ปรางทอง เดินเมียงมองทุกสถานไม่ว่าบ้านไหน ถือว่าพอมีชื่อเสียงเกรียงไกรบุกไพรเราสืบความ ก็ตามเรื่องราว เราเดินตามเรื่องราว กระผมจะนำท่านผู้ชมมาพบกับ หมู่บ้านชนบท หมู่บ้านชนบทแห่งนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านดงตาล กระท่อมหลังนี้เป็นกระท่อมของยายเสา ยายเสาก็เป็นคนที่ยากจนมาก แกมีลูกชายคนเดียวชื่อว่านายเกรียงศักดิ์ ยายเสาล้มป่วยมาสามอาทิตย์แล้ว ลูกชายคนเดียวของแกคือเกรียงศักดิ์ปรนนิบัติ